สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลื่นกระทบฝั่ง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวคดีดังที่เคยเกิดขึ้น ให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่นะครับ ในช่วงซัมเมอร์ของปี 2011 ในเมืองสโปเคน สหรัฐอเมริกา Chanin Starbuck อายุ 42 ปี มีลูกกับอดีตสามีอย่างเคลย์ สตาร์บัคถึง 5 คน ทั้งคู่คบหากันตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นวัยรุ่น และตัดสินใจแต่งงานกันในปี 1990 หลังจากที่แต่งงานทั้งคู่ก็มีลูกด้วยกันถึง 2 คน แต่พอ 10 ปีผ่านไป พวกเขาคิดว่าความรักคงมาถึงทางตัน จึงได้หย่าร้างกันไป แต่ความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นยังคงมีแต่ความรู้สึกดีๆให้กันเสมอ ไม่เคยมีปัญหาในการดูแลลูกเลย แถมยังเข้าใจกันมากขึ้นด้วยซ้ำ และนั่นมันก็เป็นจุดเริ่มต้นอีกครั้ง ที่ทำให้พวกเขากลับมาใช้ชีวิตด้วยกันอีก เพื่อแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดในอดีต และพวกเขาได้ตัดสินใจแต่งงานกันใหม่อีกครั้งในปี 2006 ครับ พวกเขาใช้ชีวิตกันตามปกติ มีกิจกรรมให้ลูกๆทำอยู่บ่อยๆ และพวกเขาได้มีสมาชิกในครอบครัวเพิ่มขึ้นมาอีก 3 คนครับ ทุกอย่างเหมือนกำลังจะไปได้สวย แต่มันกลับมีอะไรบางอย่างที่ทำให้พวกเขาไปต่อด้วยกันไม่ได้ พวกเขาเริ่มทะเลาะกันบ่อยขึ้น และมันก็คือเรื่องเดิมๆที่หึงหวงกันนั่นเองครับ ส่วนคนที่หึงก็จะเป็นเคลย์ซะส่วนใหญ่ เพราะเขารักเธอมาก จนทำให้เขาคิดฟุ้งซ่านไปในบางครั้ง แต่นิสัยขี้หึงนี้มันมีมาตั้งแต่พวกเขาคบกันใหม่ๆแล้วนะครับ แถมยังเคยทำให้คนอื่นๆเกือบเดือดร้อนเพราะความหึงหวงนี้ด้วย ด้วยเหตุผลนี้ เธอจึงได้ตัดสินใจขอหย่ากับเขาอีกครั้งในปี 2011 ในช่วงเดือนกรกฎาคมครับ ช่วงเวลาที่หย่ากันไป ลูกของพวกเขาทั้ง 3 คนที่ยังเป็นเด็กอยู่ เธอจะได้รับสิทธิ์การเลี้ยงดูลูกๆแต่เพียงผู้เดียว ส่วนลูก2คนแรกพวกเขาเริ่มโตกันแล้ว มีอายุราวๆ 20 ปีต้นๆ ซึ่งตอนนั้นลูกๆของพวกเขาไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในการดูแลของฝั่งใดฝั่งหนึ่ง และพวกเขาก็มีงานทำ หาเลี้ยงดูตัวเองได้แล้วด้วย ในเวลาต่อมาในช่วงที่เธอกำลังโสด เธอได้เริ่มต้นทำงานใหม่ งานของเธอก็คือผู้ช่วยทันตแพทย์ในคลินิกแห่งหนึ่ง และการใช้ชีวิตคนเดียวของเธอได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง มันเป็นเหมือนกับความก้าวหน้าและความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งในชีวิตของเธอ เพราะเธอไม่เคยอยู่คนเดียวนานๆมาก่อน อย่างไรก็ตาม ในช่วงที่เธออยู่คนเดียวกับลูกน้อยอีก 3 คน เธอก็มักจะให้เคลย์มีส่วนร่วมในการพาไปส่งที่โรงเรียนบ้าง ไปรับบ้าง เพื่อให้เขาไม่รู้สึกโดดเดี่ยว แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว แต่เคลย์เองก็มีบ้านใหม่ที่อยู่ไม่ห่างจากบ้านของชานินมากนัก คือถ้าขับรถไปหากันก็จะใช้เวลาเพียงไม่ถึง 5 นาทีเท่านั้นครับ เคลย์หลังจากที่หย่ากับชานินไปแล้ว เขาก็ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ไปกับการทำงาน และพยายามขอชานินมาเยี่ยมลูกให้ได้มากที่สุด แต่ในทางกลับกัน ชานินที่ตอนนี้มีชีวิตโสดแล้ว เธอได้จ้างแม่บ้านมาช่วยเธอเลี้ยงดูลูกๆในขณะที่เธอไม่อยู่บ้าน แต่ถ้าเธอไม่ได้ติดธุระอะไร เธอก็จะอยู่ดูแลลูกๆด้วยตัวเอง ต่อมาด้วยความที่เทคโนโลยีในสมัยนี้มันก้าวไปไวอยู่พอสมควรทำให้ชานินเริ่มเดินเข้าไปบนโลกออนไลน์ได้พบปะกับผู้คนในโลกออนไลน์มากขึ้นมีการนัดเดทออกไปกินข้าวกับผู้ชายมากหน้าหลายตาเลยทีเดียวคือตั้งแต่หย่าร้างกับเคลไปในเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนธันวาคมเธอได้พยายามหาคนรู้ใจเพื่อที่จะมาใช้ชีวิตอยู่กับเธอเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่เจอคนที่ใช่สักทีครับนอกจากที่เธอจะพยายามหาคนที่ใช่แล้วเธอก็ยังอยากที่จะใช้ชีวิตโสดให้คุ้มค่าที่สุดเพราะที่ผ่านมาเธออยู่แต่กับเคลมาโดยตลอดซะส่วนใหญ่เธอจึงอยากมีชีวิตอีกด้านที่ทำให้เธอมีความสุขในอีกแบบบ้างแต่ในวันที่1ธันวาคมปี 2011 ชานินไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นที่โรงเรียนเพื่อที่จะไปรับลูกๆของเธอกลับบ้านเหมือนปกติและไม่มีใครสามารถติดต่อหาเธอได้เลยซึ่งมันแปลกมากปกติแล้วเธอมักจะบอกคนรอบข้างเสมอเวลาจะออกไปไหนมาไหนแต่นี่เธอกลับเงียบหายไปเลยจากนั้นเคลได้ไปรับเด็กๆกลับบ้านจากโรงเรียนแทนโดยบอกกับคุณครูว่าชานินวานให้เขามารับลูกๆไปก่อนเคลที่เป็นอดีตสามีของเธอก็ไม่สามารถติดต่อหาเธอได้เหมือนกันหลังจากนั้นเขาพยายามโทรซ้ำๆอยู่หลายครั้งแต่กลับไม่ติดเลยซึ่งมันแปลกมากๆปกติเธอจะเป็นคนจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองแต่โทรศัพท์ของเธอมันถูกปิดไปจากนั้นเคลได้ติดต่อหาเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ไปช่วยเช็คดูที่บ้านของเธอหน่อยว่าเธอมีปัญหาอะไรหรือไม่ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเคลถูกชานินร้องเรียนถึงศาลให้ออกหมายสั่งว่าห้ามเขาเข้าใกล้เธอและไม่ให้มาหาที่บ้านหรือติดต่อหาเธอโดยที่เธอไม่อนุญาตในส่วนของเหตุผลที่เธอขอศาลให้ออกหมายสั่งนี้ก็จะมาจากที่พวกเขามีปากเสียงกันอย่างรุนแรงในช่วงก่อนหย่าครั้งที่2ครับมันมีการขู่กันเล็กน้อยและเพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่ายเธอจึงตัดสินใจให้ศาลออกหมายสั่งนี้วกกลับไปที่ตำรวจที่กำลังขับรถมุ่งหน้าไปยังบ้านของเธอในช่วงเย็นๆตำรวจได้เดินดูรอบๆบ้านแต่ไม่เห็นอะไรที่ผิดปกติเหมือนกับบ้านที่ไม่มีคนอยู่แค่นั้นประตูไม่ได้ถูกงัดแงะอะไรตำรวจได้เคาะประตูบ้านแล้วแต่ไม่มีใครมาเปิดเลยหน้าต่างปิดดีทุกบานดูปกติทุกอย่างจากนั้นตำรวจจึงตัดสินใจขับรถกลับไปยังสถานีตำรวจครับวันต่อมาเป็นวันที่2ธันวาคมแม่ของชานินและตัวเธอเองมักจะโทรหากันอยู่เสมอในช่วงเช้าแต่กลับกลายเป็นว่าชานินปิดเครื่องไปเลยมันจึงทำให้แม่ของเธอคิดแล้วว่ามันน่าจะมีอะไรที่ผิดปกติแล้วแน่ๆเพราะเธอไม่เคยเป็นแบบนี้เลยเธอจะเปิดเครื่องอยู่เสมอนอกจากนี้เพื่อนร่วมงานของเธอหลายๆคนได้พยายามติดต่อหาเธอด้วยแต่ก็ไม่ติดเธอไม่ได้ทำงานมา2วันแล้วแถมยังไม่ได้แจ้งใครอีกด้วยทุกๆคนได้แต่เป็นห่วงจึงได้มีการโทรหาตำรวจอีกครั้งเพื่อให้ไปช่วยเช็คที่บ้านของเธอหน่อยว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่าคราวนี้ตำรวจ2นายได้ถูกส่งให้ไปทำหน้าที่ในช่วงกลางดึกของวันที่2ครับครั้งนี้พวกเขาได้ใช้กุญแจสำรองจากเจ้าของบ้านที่เธอเช่าอยู่ไขเข้าไปในบ้านตามปกติตามรายงานของนายตำรวจท่านหนึ่งที่ได้เข้าไปสำรวจภายในบ้านได้เปิดเผยว่าระหว่างที่เดินเข้าไปในบ้านทุกพื้นที่ในบ้านมันมืดไปหมดเลยและพวกเขาไม่ได้เปิดไฟระหว่างที่อยู่ในบ้านได้แต่ใช้ไฟฉายที่พกติดตัวมาเพื่อส่องตามทางเดินพวกเขาค่อยๆเดินวนรอบบ้านด้านล่างแต่ไม่พบอะไร จากนั้นได้ตัดสินใจเดินขึ้นไปชั้น2ที่เป็นห้องนอนของเธอ สิ่งที่ตำรวจเห็นคือ ผู้หญิงนอนหงายหน้า เปลือยกายในลักษณะที่เหมือนกับเป็นการโพสท่าถ่ายรูปให้กับใครบางคนดู ด้วยความที่มันมืด แล้วไฟที่ส่องไปที่ตัวของเธอ มันดูน่ากลัวมาก เขาตกใจจริงๆ และมีการสะดุ้งเล็กน้อย พอเขาตั้งสติได้ เขาจึงส่องไฟไปที่หน้าของผู้หญิงคนนี้อีกครั้ง จึงทำให้รู้ว่าคนที่พวกเขากำลังตามหาอยู่ ได้นอนเสียชีวิตบนเตียงไปแล้ว จากนั้นเขาได้โทรเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาที่เกิดเหตุโดยด่วน ในช่วงแรกที่ตำรวจเปิดไฟ และดูสภาพศพตามร่างกาย เขาบอกได้เลยว่าที่คอของเธอเหมือนจะมีรอยอะไรบางอย่าง เหมือนกับเป็นการถูกทำให้เธอขาดอากาศหายใจไป และท่าที่เธอถูกทำให้นอนหงายหน้าเหมือนกำลังโพสท่าอะไรบางอย่าง ซึ่งตรงนี้มันทำให้ตำรวจรู้สึกขนลุกเลยทีเดียวครับ เพราะมันโหดร้ายเหลือเกิน นอกจากนี้สิ่งอื่นๆที่อยู่บนเตียงก็จะมีพวก sex toy ต่างๆครับ พอตำรวจได้แจ้งข่าวร้ายนี้ให้กับคนในครอบครัวของเธอทราบ ทุกคนต่างรู้สึกโศกเศร้า เสียใจไปตามๆกัน โดยแม่ของเธอได้เปิดเผยว่า ลูกสาวก็เป็นเหมือนอวัยวะส่วนหนึ่งในร่างกายของเธอ ที่ไม่สามารถขาดได้ แต่มันได้หายไปแล้ว เธอจึงรับไม่ได้กับเหตุการณ์นี้ ชานินคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเธอ หลังจากที่หน่วยพิสูจน์หลักฐานมาถึง พวกเขาได้วิเคราะห์สิ่งต่างๆที่เห็นในห้องห้องนี้ บวกกับผ้าปูที่นอนที่มันถูกถอดออกไป พอไปเช็คดูรอบๆบ้าน ก็จะเห็นผ้าปูที่นอนนี้ถูกปั่นอยู่ในเครื่องซักผ้าแล้ว มันจึงไม่สามารถเห็นคราบอะไรที่ชัดเจนมากนัก โดยเจ้าหน้าที่ได้ตีความว่าคนร้ายไม่น่าจะใช่คนอื่นคนไกล สิ่งที่คนร้ายทำเหมือนกับว่าเขามีเวลาในการลงมืออยู่พอสมควร ไม่ได้ดูเร่งรีบ แถมประตูไม่ได้มีการถูกงัดแงะเข้าไป มันจะต้องเป็นคนที่เธอรู้จักแน่นอน สิ่งนี้มันย้อนกลับไปที่ข้อมูลที่พวกเขาได้พบคือ เธอได้มีการพูดคุยกับชายหลายๆ คนในช่วงที่ผ่านมา ตำรวจสงสัยว่าหรืออาจจะเป็นหนึ่งในนั้น ที่เธอได้ชวนมาที่บ้านเพื่อมีอะไรกัน แต่มันกลับไม่เป็นไปตามที่เธอคิด โดยเพื่อนบ้านก็ไม่ได้สังเกตเห็นอะไรที่ผิดปกติเลย ต่อมาหน่วยพิสูจน์หลักฐานได้สังเกตเห็นที่ผมของเธอ มันดูแห้งๆเหมือนกับคนที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จ และผมยังแห้งไม่สนิท พวกเขาได้พูดให้เห็นภาพชัดมากขึ้น โดยเป็นทฤษฎีที่พวกเขาคิดว่ามันน่าจะเกิดขึ้นแบบนี้หรือเปล่า คือคนร้ายได้แอบเข้ามาในบ้านก่อนที่เธอจะกลับมาจากโรงเรียนของเด็กๆ คนร้ายอาจจะมีกุญแจ และแอบซ่อนตัวอยู่ในบ้าน พอเธอกลับมาถึงบ้าน อาบน้ำเสร็จ คนร้ายค่อยๆย่องเดินมาจากด้านหลัง แล้วใช้แขนรัดไปที่คอ จนทำให้เธอหมดลมหายใจไป เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการสวอป DNA ที่คอของชานินไปตรวจครับ คือถ้าทฤษฎีเป็นความจริงขึ้นมา พวกเขาจะต้องตามหาคนร้ายได้อย่างแน่นอนครับ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรกว่าผลตรวจจะออก แต่จากหลักฐานที่ชานินถูกสร้างให้อยู่ใน position ที่แปลกๆ ดูเหมือนเป็นการยั่วยวนใครสักคน แต่หลังจากที่ทำการชันสูตรพลิกศพของเธอดูแล้ว เธอไม่ได้ถูกข่มขืนแต่อย่างใดครับ เรื่องนี้มันยิ่งน่าสงสัยไปกว่าเดิมว่าทำไมเธอถึงนอนเสียชีวิตในท่าแบบนั้น แล้วทำไมคนร้ายถึงทำแบบนี้ สิ่งที่ทีมแพทย์ชันสูตรพลิกศพไม่สามารถให้ข้อมูลเป๊ะๆได้อีกก็คือ มันจะเป็นในส่วนของช่วงเวลาที่เธอเสียชีวิตไปครับ พวกเขารู้แค่ว่าเธอเสียชีวิตไปประมาณช่วงไหนเท่านั้น แต่ไม่สามารถระบุเวลาที่แท้จริงได้ มันจึงทำให้เคสนี้สืบหาเบาะแสที่จะมาเชื่อมโยงกับคนร้ายนั้นมันยากจริงๆเนื่องจากร่างของเธอที่อยู่ในอุณหภูมิที่เย็นลงมากๆทำให้ทีมแพทย์ไม่สามารถระบุช่วงเวลาได้ครับนอกจากนี้ทีมแพทย์ยังได้ confirm ว่าชานินเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจจริงๆส่วนในคืนที่เกิดเหตุตำรวจได้โทรแจ้งให้กับอดีตสามีของเธออย่างเคลให้มาที่เกิดเหตุด้วยครับพอเขาไปถึงตำรวจได้แจ้งว่าชานินได้เสียชีวิตไปเคลถึงกับขาสั่นทรุดลงไปกับพื้นเลยครับเขารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเขาพยายามที่จะวิ่งเข้าไปในบ้านด้วยเพื่อขอดูกับตาตัวเองว่าใช่ชานินจริงๆหรือไม่แต่ตำรวจหลายนายได้ห้ามเขาไว้ครับในคืนนั้นตำรวจได้เชิญให้เคลไปที่โรงพักเพื่อสอบปากคำและให้ข้อมูลเพิ่มกับตำรวจเผื่อว่าเขาจะรู้เบาะแสสำคัญอะไรคือตอนแรกเคลเล่าถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ว่าเขาพยายามที่จะติดต่อหาเธอหลายรอบมากเกี่ยวกับเรื่องลูกแต่ไม่สามารถติดต่อเธอได้เลยเขาจำได้ว่าเป็นเวลาประมาณ2วันแล้วที่ขาดการติดต่อกับเธอซึ่งมันไม่ใช่นิสัยของเธอที่จะหลีกเลี่ยงการติดต่อจากใครพอเขาถูกถามว่าใครที่เขาคิดว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เคลก็บอกกับตำรวจให้ลองไปเช็คที่คอมพิวเตอร์กับมือถือของเธอดูเขาได้กล่าวเสริมว่าชานินตั้งแต่หย่ากับเขาไปเธอได้นัดเดทกับผู้ชายอยู่หลายคนเขาคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอนและก่อนที่เขาจะกลับบ้านไปตำรวจได้ขอเก็บพิมพ์ลายนิ้วมือของเขาไว้ในเบื้องต้นครับจากคำให้การของเคลตำรวจได้ทำการเช็คประวัติในส่วนของทั้งคอมพิวเตอร์และมือถือของเธอครับซึ่งทำให้พวกเขาเจอกับข้อมูลบางอย่างที่น่าสนใจเลยทีเดียวยกตัวอย่างเช่นในช่วงเช้าของวันที่1ธันวาคมคือประมาณ 8:06 น.เธอได้รับข้อความจากชายคนหนึ่งที่เธอคุยด้วยชายคนนี้มีชื่อว่าทอมโดยทั้งสองคนได้มีการคุยผ่านข้อความไปมาอยู่หลายรอบและมันจะมีอยู่ข้อความหนึ่งที่ทอมเขียนไปหาเธอและบอกให้เธอช่วยส่งรูปเซ็กซี่มาให้ดูหน่อยแถมยังนัดเจอกันอีกในช่วง 4 ทุ่มครึ่งในวันเดียวกันจากนั้นเธอได้ส่งรูปให้กับทอมดูตามที่เขาขอหลังจากที่ตำรวจเห็นภาพที่เธอส่งให้กับทอมแล้วพวกเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าสภาพศพของเธอถูกตั้งท่าโพสคล้ายๆกันเลยครับหลังจากนั้นทอมได้ถูกเชิญมาให้ปากคำที่โรงพักตามลำดับแต่เขาปฏิเสธทุกอย่างและบอกว่าเขามีพยานหลายๆคนอยู่ในช่วงเวลาที่เธอถูกทำร้ายด้วยนอกจากนี้ทอมยังไม่เคยมีประวัติเสียหายๆเลยซึ่งต่อมาพอตำรวจได้เช็คดูรายละเอียดต่างๆตามที่ทอมได้กล่าวมามันก็เป็นความจริงทั้งหมดเลยครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตำรวจยังคงไม่ตัดชื่อของเขาออกเพราะเวลาการเสียชีวิตของเธอยังไม่ชัดเจนบวกกับผลตรวจ DNA ที่คอของเธอยังไม่ออกมานอกจากที่เธอจะเขียนข้อความคุยกับทอมแล้วเธอยังมีการคุยกับคนในครอบครัวของเธออีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่ของเธอก็ดีเพื่อนก็ดีและหนึ่งในข้อความที่เธอเขียนหาก็คือเคลอดีตสามีของเธอนั่นเองครับแต่เป็นเพียงการบอกว่าให้เขาช่วยไปรับลูกๆที่โรงเรียนให้หน่อยเพียงเท่านั้น ส่วนเวลาที่เธอเขียนไปหาเขาคือบ่าย 37 นาที และนี่ทำให้ตำรวจคิดว่ามันน่าจะเป็นช่วงเวลาสุดท้ายที่ชานินยังมีชีวิตอยู่ สิ่งที่ตำรวจพยายามมาหาคือช่วงเวลาการเสียชีวิตของเธอจริงๆ ว่าจะใช่ช่วงหลังจากบ่าย 3หรือไม่ ต่อมาตำรวจได้เช็คดูคนอื่นๆที่น่าสงสัยอีกด้วยครับ โดยชายคนนี้ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่ชานินคุยด้วย โดยเขามีชื่อว่าจอห์น ตำรวจได้เช็คดูประวัติผ่าน Facebook Account ของชานิน ซึ่งสิ่งที่ตำรวจรู้หลังจากนั้นคือ จอห์นใช้ Facebook ปลอม และเขาเหมือนจะพยายามที่จะปกปิดอะไรบางอย่างอยู่ จากนั้นตำรวจได้ลองเช็คเบอร์มือถือของเขาที่โทรเข้ามาหาเธอบ่อยๆ จนทำให้รู้ว่าเบอร์ที่เขาใช้โทรหาตลอด ก็จะเป็นเบอร์จากตู้โทรศัพท์หน้าห้องสมุดมหาลัยแห่งหนึ่งครับ สิ่งที่น่าสงสัยคือ ทุกวันนี้ใครยังใช้ตู้โทรศัพท์อยู่อีก มันยิ่งทำให้ตำรวจเริ่มสงสัยในตัวจอห์นมากขึ้น เพราะดูท่าจอห์นพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการเปิดเผยตัวตนอยู่พอสมควร ยิ่งไปกว่านั้น ตำรวจยังพบกับภาพกล้องวงจรปิดใกล้ๆกับตู้โทรศัพท์ที่เขาใช้อยู่เป็นประจำอีกด้วย และภาพที่เห็นนี้เป็นภาพเวลาไล่เลี่ยกันกับสายที่เพิ่งวางไปอีกด้วยครับ ตอนนั้นตำรวจได้ติดต่อไปทางอีเมล โดยเนื้อหาบางส่วนก็จะเขียนประมาณว่า ให้เขาเปิดเผยตัวตนออกมาให้ตำรวจรู้ เพราะตอนนี้เขาคือหนึ่งในผู้ต้องสงสัยคดีฆาตกรรมไปแล้ว และถ้าเขาปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือ ตำรวจจะนำภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ไปให้กับสื่อได้เปิดเผย และจะให้ประชาชนทั่วไปที่รู้จักเขามาบอกกับตำรวจอีกทีว่าเขาเป็นใคร จากนั้นเขาได้มาพบกับตำรวจที่โรงพัก และอธิบายเรื่องราวทุกอย่างให้กับตำรวจฟังครับ โดยชื่อที่แท้จริงของเขาไม่ใช่จอห์น และเหตุผลที่เขาปกปิดชื่อจริงกับชานินก็เพราะว่าเขามีภรรยาอยู่แล้ว และไม่อยากให้ใครรู้ เขาจึงไม่อยากที่จะใช้มือถือส่วนตัว นอกจากนี้เขายังเสริมอีกว่า ในวันที่ชานินเสียชีวิต เขาได้ไปหาเธอช่วง 10:30 นในตอนเช้า แต่พอไปถึงเหมือนกับเธอไม่อยู่บ้านแล้ว มันเงียบ ประตูก็ล็อก เขาเคาะประตูหลายทีแต่ไม่มีคนมาเปิด จากนั้นเขาจึงตัดสินใจกลับบ้านไป อย่างที่ได้กล่าวไปครับ ตอนนี้ตำรวจยังไม่รู้เวลาที่แท้จริงของการจากไปของชานิน ว่ามันอยู่ที่เวลาเท่าไหร่กันแน่ มันจึงทำให้ตำรวจยังคงสงสัยในตัวจอห์นและทอมต่อไป เวลาได้ผ่านไปได้ราวๆ3 อาทิตย์เต็มๆ สืบไปสืบมาข้อมูลที่ตำรวจพยายามหามาโดยตลอด ตอนนี้พวกเขาได้พบกับสิ่งนั้นแล้วครับ นั่นก็คือตำรวจได้เจอกับประวัติการโทรออกจากระบบมือถือของเธอ ที่ตำรวจขอมาจากเครือข่ายมือถือของเธออีกที ตำรวจได้แจ้งว่าในสมัยนั้น เวลาใครโทรหา 911 มันจะไม่ถูกเก็บบันทึกไว้ในมือถือของคนใช้ แต่จะไปเห็นในระบบของเครือข่ายมือถืออีกที จากเวลาที่ตำรวจเห็นมันอยู่ที่ 9 โมงเช้ากับอีก 18 นาทีครับ เสียงที่ได้บันทึกมามันจะเป็นเสี้ยววินาทีที่เธอพยายามขอความช่วยเหลือ
911, what are you reporting?
จากน้ำเสียงดูเหมือนเธอพยายามที่จะสู้กับคนร้ายเพื่อที่จะหยิบมือถือมาพูดแต่หลังจากนั้นถูกตัดสายทิ้งไปและมือถือของเธอถูกปิดไปตามลำดับตอนนั้นเจ้าหน้าที่ที่คอยรับโทรศัพท์ตามกฎแล้วจะต้องโทรกลับหาต้นสาย2ครั้งถ้าไม่รับจะต้องส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจที่บ้านตาม location ที่โชว์ในระบบแต่เจ้าหน้าที่รายนี้โทรกลับหาแค่ครั้งเดียวและไม่ได้ใส่ใจแถมปล่อยเลยตามเลยไปอีกจนทำให้เธอไม่มีคนไปช่วยได้ทันเวลาคลิปเสียงที่ได้ยินไปบ่งบอกได้ว่านั่นน่าจะเป็นช่วงสุดท้ายที่เธอยังมีชีวิตอยู่ก่อนที่เธอจะถูกรัดคอจนเสียชีวิตตอนนี้ข้อมูลที่ตำรวจมีคือช่วงเวลาที่เธอน่าจะเสียชีวิตไปครับมันเริ่มแคบลงเรื่อยๆแล้วสำหรับตำรวจที่จะตามหาคนร้ายมารับโทษให้ได้ในคดีนี้ตำรวจได้ย้อนกลับไปดูข้อความที่เธอเขียนหาคนในครอบครัวหรือคนอื่นๆเองก็ตามคือถ้าเธอเสียชีวิตไปแล้วในช่วง9โมงกว่าๆแต่ทำไมมันยังมีข้อความเขียนจากมือถือของเธอไปหาคนอื่นด้วยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่หรือเธออาจจะยังไม่เสียชีวิตในช่วงหลังจาก9โมง18นาทีหรือไม่ก็เธออาจจะไม่ได้เป็นคนส่งข้อความเหล่านั้นไปหลังจากที่ตำรวจทำการตรวจสอบอย่างละเอียดทำให้ทอมและจอห์นที่ถูกเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นานได้ถูกตัดชื่อออกอย่างเป็นทางการแล้วครับเพราะว่าพวกเขามีพยานที่หนักแน่นมากพอแต่มันจะมีอยู่หนึ่งคนที่ตำรวจยังไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับพยานของเขาเลยนั่นก็คือเคลนั่นเองครับตอนนี้ผู้ต้องสงสัยหลักได้กลายไปเป็นเคลแล้วครับแต่คำถามคือตำรวจจะพิสูจน์อย่างไรว่าเขาคือคนร้ายจริงๆซึ่งอย่างที่ได้กล่าวไปในช่วงต้นว่าเจ้าหน้าที่ได้ทำการ swab DNA ที่คอของชานินแล้วและตอนนี้กำลังรอผลตรวจอยู่ซึ่งถ้ามันตรงกับของเคลแน่นอนว่าเขาจะต้องชดใช้ในสิ่งที่เขาทำอย่างแน่นอนและสิ่งที่ทุกคนกำลังรอคอยกันอยู่ได้มีการเปิดเผยออกมาแล้วนะครับว่าผลตรวจ DNA จากที่คอของชานินมันไปตรงกับของเคลจริงๆครับตามรายงานบอกว่าจริงๆแล้วผลตรวจที่ออกมานี้มันไปตรงกับคนอื่นๆในครอบครัวของเคลด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกชายของเขาทั้งสองคนแต่หลังจากที่มีการสอบปากคำและพยานต่างๆทำให้ลูกชายของเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้และพยานที่มีก็แน่นหนามากๆทำให้เหลืออยู่เพียงคนเดียวที่ไม่มีพยานอะไรมา back up คำพูดของเขาได้ที่บอกว่าตอนเช้าเขาไปทำงานตามปกติและตอนบ่ายๆไปรับลูกตามที่ชานินได้เขียนมาตำรวจได้มีการสอบถามเพื่อนร่วมงานของเขาเกี่ยวกับช่วงเวลาของวันนั้นที่เขาไปทำงานคือเพื่อนร่วมงานของเขาเห็นว่าเขาไปทำงานจริงแต่มาสาย 2-3 ชั่วโมงในช่วงเช้าบอกแต่เพียงว่าติดธุระสำคัญซึ่งเขาไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรและไม่มีใครมีข้อมูลได้ว่าเขาอยู่กับใครในช่วงเช้าของวันนั้นแต่พอตำรวจได้เชิญให้เขามาที่โรงพักอีกครั้งเพื่ออัปเดตเรื่องราวต่างๆซึ่งเขาทำหน้ารู้สึกตกใจเล็กน้อยที่ผลตรวจออกมาเป็นชื่อของเขาแต่เขาก็ยังคงยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองต่อไปโดยบอกว่าบ้านที่เธออยู่เขาเองก็เคยอยู่ด้วยเหมือนกันซึ่งมันไม่แปลกอะไรเลยที่จะมี DNA ของเขาปะปนอยู่แต่ตำรวจพูดประมาณนี้ครับว่าตำรวจเข้าใจดีว่า DNA ของเขาอาจจะปะปนอยู่บนสิ่งของต่างๆในบ้านได้แต่ที่ตำรวจได้รับข้อมูลมาคือ DNA ของเขามันถูกพบที่คอของชานินได้อย่างไรเขากับชานินไม่ได้มีอะไรกันตั้งแต่หย่าร้างกันไป และเธอเองก็ move on พยายามที่จะหาคนที่ใช่มาร่วมใช้ชีวิตด้วยกันอีก ตามรายงานจากเพื่อนๆของชานิน ได้เปิดเผยออกมาว่า จริงๆแล้วเคลยังคงมีใจให้กับชานินอยู่ เขามักจะคอยตามส่องชีวิตประจำวันของเธออยู่เรื่อยๆ บางครั้งคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญ แต่หลายๆ ครั้งที่เธอออกไปกับเพื่อนที่ห้างบ้าง หรือซื้อของบ้าง ก็มักจะเห็นเคลทำท่าแปลกๆ เหมือนจะพยายามหลบไม่ให้คนเห็นอะไรประมาณนี้ครับ เพื่อนสนิทของเธอยังได้เสริมอีกว่าบางครั้งที่ชานินไม่อยู่บ้าน เขาก็มักจะแอบเข้าไปในบ้านของเธออยู่เป็นประจำ ไม่รู้ว่าเข้าไปหาอะไร เหมือนกับคนโรคจิตที่คอยตามติดผู้หญิงอยู่ตลอดเวลา ตำรวจคาดว่าจากเหตุผลต่างๆที่หลายๆคนได้เล่าถึงนิสัยเคล น่าจะเป็นไปได้ว่าเขาคงไม่อยากเสียเธอไปให้ใคร จึงได้ตัดสินใจทำเรื่องแบบนี้ลง เพื่อที่คนอื่นจะได้ไม่แย่งเธอจากเขาไป และเขาเองจะได้ไม่ทนทรมานอีกต่อไป จากนั้นตำรวจได้จับกุมเคลในข้อหาฆาตกรรม และเตรียมไปสู้ในชั้นศาลต่อไป ซึ่งเขาเชื่อมาตลอดว่าตัวเองไม่ผิด และไม่ใช่ฆาตกรที่ตำรวจต้องการด้วย ต่อมาในช่วงกลางเดือนมิถุนายนปี 2013 เคลถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆ่าคนโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ซึ่งจะมาพร้อมกับโทษจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่ต้องรอลงอาญา คณะลูกขุนเองได้ใช้เวลาไปราวๆ2 วันกับการตัดสิน ก่อนที่จะเห็นตรงกันหมดว่าเขามีความผิดจริง ส่วนลูกชายคนโตทั้งสองคนของเขายังคงเชื่อว่า พ่อของเขานั้นบริสุทธิ์ไม่ใช่คนร้ายอย่างแน่นอน ทางครอบครัวฝั่งชานินต่างรู้สึกยินดีกับคำตัดสินนี้ และมีความสุขกับความยุติธรรมที่ทั้งครอบครัวต่างเฝ้ารอให้เกิดขึ้น ชานินจะได้นอนหลับอย่างสบายแล้ว และไม่ต้องห่วงอะไรอีกต่อไป หึง หวง และเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะอยากให้เขารักเราคนเดียว ทุกข์เพราะกลัวเขาจะไปมีคนอื่น ทุกข์เพราะเราไปยึดว่าเขาจะต้องเป็นของเรา ทั้งที่จริงตัวของเรายังไม่ใช่ของเราเลย นับประสาอะไรกับคนอื่น สุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และสำหรับใครที่เพิ่งกดเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลื่นกระทบฝั่ง สวัสดีครับ